โอ้มีแฟนคลับทัศวีด้วย
กองหลังที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ณตอนนี้
นาทีต้องสุดแก้วโอเค
จริงๆต้องขอโทษแฟนบอลด้วยที่เราไม่ได้3แต้มนะครับแต่พวกเราก็คงเห็นในการถ่ายทอดแล้วนะครับว่าเด็กก็สู้เต็มที่ถึงแม้ว่าเราจะโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่60กว่านะครับเหลืออีก 25-30 นาทีด้วยซ้ำไปนะครับแต่เด็กทุกคนก็ยังสู้อยู่นะครับแน่นอน1แต้มก็ถือว่าไม่เสียหายมากนะครับก็คิดว่าในบ้านเราก็คงจะต้องจัดเต็มนะครับก็อยากจะให้แฟนบอลไปช่วยเชียร์กันเยอะๆนะครับณตอนนี้นะ2-0หน้าเราก็คงหมดสิทธิ์ใช้งานนะครับกิรติก็แฮมสตริงนะครับก็คืออาจจะ ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับแล้วก็ อดิศักดิ์นะครับก็ดูว่าจะติดโทษแบนกี่นัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องขึ้นอยู่กับวันพุธนี้นะครับตัวที่จะทดแทนก็มีหลายคนนะจริงๆมีสมปองมีชนรงค์ มีมงคล มีกิรติ มีหนุ่ย สามารถเล่นได้อยู่แล้วเพราะแต่ละคนเล่นอยู่สโมสรก็เล่นหน้าได้อยู่แล้วฉะนั้นเราจะเลือกใช้ใครแค่นั้นเองนะครับไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรนะครับก็เราคงต้องเปิดเกมรุกกันนะต้องการ3แต้มนะครับเล่นในบ้านก็คงจะไม่รับเพราะว่าความคุ้นเคยสนามหญ้าเราน่าจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งรายงานมาที่สมาคมนะครับว่าจะโดนแบนกี่นัดแต่เท่าที่ทราบไม่น่าจะเกิน1นะถ้า2ก็คงต้องอุทธรณ์นะครับเพราะว่าก็คือก๊อฟจริงก็โดนตอดมาตลอดทั้งเกมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจังหวะที่กรรมการเห็นพอดี นะครับว่าก็มุดกันอยู่ <laughs> ชุลมุนกันอยู่แต่พี่โก้เองก็ไม่เห็นนะเพราะมันอยู่ไกลมากอ่ะเราก็โฟกัสไปที่มุมอื่นนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเจอกัน 4 โมงไหมพี่โก้ 4 โมงเย็น โอเค ครับสวัสดีครับ